สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันนะครับ วันนี้ผมจะมา ทดสอบประสิทธิภาพของเลนส์ ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวนะซูมใกล้ๆก่อนนี่เดี๋ยวนะเอาซูมใกล้ๆนะปุ๊บ นี่เลนส์ตัวนี้นะครับ28 28 70มิลลิเมตร เห็นไหมเห็นไหม มันทำไมไม่โฟกัสจืด โฟกัสสิ โฟกัสแล้ว <laughs> อ่ะเลนส์ตัวนี้นะครับ28ถึง70มิลลิเมตร f 3.5 ถึง 4.5 2 ก็คือรุ่น 2 นะครับให้เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเอาเลนส์ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาเลนส์ตัวนี้นะ ใส่ไปที่ body กล้อง Canon EOS 60D ที่อยู่ข้างหน้าเรานี่แหละครับ ให้เพื่อนๆได้ดู ประสิทธิภาพของเลนส์ตัวนี้ว่า วันนี้ผมจะให้ดู การโฟกัสของเขานะครับว่าเป็นยังไง ก็คือจะเปิดเป็น วิดีโอเลย จะอัดเป็นถ่ายเป็นวิดีโอเลยนะครับ จะเอาเลนส์ตัวนี้ใส่กับ body แล้วก็ กดอัดวิดีโอแล้วผมจะมาทำให้มันโฟกัสให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์ที่ มีราคาถูกเก่าแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าเก่าหลายปีแค่ไหนผมไม่รู้นะครับผมแต่แน่นอนแล้วครับมันในตลาดบ้านเราเนี่ย มันมีนะครับผมมันมีเพื่อนๆน้องๆหรือว่าเพื่อนๆสมาชิกเพื่อนๆที่ต้องการเลนส์ราคาถูกนะครับเลนส์ของ Canon นะครับ เป็นเลนส์ของ Canon ก็คือไม่ต้องการราคาแพง ใช้งานได้นะครับผม ซึ่งมันตอบโจทย์นะครับ มันตอบโจทย์สำหรับกลุ่มลูกค้าที่ กลุ่มผู้ใช้งานที่มีงบน้อยนะครับผมเลนส์ตัวนี้พันหน่อยๆนะครับพันหน่อยๆบอกเลยพันหน่อยๆไม่เกิน1,500ได้ใช้แน่นอน หรือไม่ถึงก็ได้บางเจ้าเนี่ยอาจจะไม่ถึงอาจจะอยู่แค่800-900ถ้าคุยกันถูกคอนะ800-900ถ้าคุยกันถูกคอก็คือ อย่าดราม่านะครับ ไม่ต้องดราม่าว่าเฮ้ยทำไมไม่ซื้อเลนส์ดีๆไปเลยไม่ต้องไม่ใช่นะครับ ในกลุ่มคนใช้บางคนเนี่ยบางกลุ่มเนี่ย บางท่านเนี่ย ก็คืองบประมาณอาจจะไม่ถึงก็อยากได้อยากมีเลนส์ ตัวที่2นะครับไม่ใช้ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูประสิทธิภาพในการโฟกัสของเขา นะครับ ในการโฟกัสของเขาว่ามันจะฟืดฟาดแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน body ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเลนส์ตัวนี้ใส่ body นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูการโฟกัสของเขานะครับ โอเค อ่ะผมเปลี่ยนแล้วนะ ผมเปลี่ยนใส่ละตัวนี้จะเป็นEF 28 70มิลลิเมตร f 3.5 ถึง 4.5 รุ่น 2 รุ่น 2 นะครับ ที่มี 2 ขีดนะครับผมนะฮะรุ่นนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะอยู่ที่ระยะ 28มิลลิเมตรนะครับ จะให้เพื่อนๆดูโฟกัสเขาว่าเป็นยังไงนะครับผม โอเค เริ่มเลย ฟึบ เป็นไง ช้าไหม ได้ยินเสียงไหมเขาแค่ก็เขาจะมีเสียงดังนิดนึง ให้เพื่อนๆคำนวณเอานะครับ Focus Live View เนี่ยแน่นอนแหละครับ Focus Live View เนี่ยเขาจะช้ากว่า Viewfinder มองผ่าน Viewfinder นะครับผมมองผ่านช่องมองตาเขาจะช้ากว่า โฟกัสผ่านหน้าจอเนี่ยเขาจะค่อนข้างจะช้ากว่าในช่องมองตานะครับโฟกัสผ่านช่องมองตาจะเร็วกว่านะครับผมนะครับมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม อันนี้อยู่ที่ระยะ 28มิลลิเมตรนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนมาที่ระยะซูมเป็นตัวตรง tele นะครับว่าเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวผมจะหมุนมา เอาที่ระยะเท่าไหร่ดีเดี๋ยวนะ 50ก่อน50ตอนนี้มาที่ระยะ50มิลลิเมตรนะ ตอนนี้มาที่ระยะ50มิลลิเมตร50มิลลิเมตรนะครับ แบตจะหมด <laughs> เอาเร็วๆ แบตจะหมดแล้วแบตจะหมดแล้ว เป็นไงครับ คุณสมบัติผมว่ามันโอเคนะอ่ะ70มิลลิเมตร อันนี้70มิลลิเมตรนะ ชุบ โฟกัสสิจ้า แฟบ แบตจะหมดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลาพี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับผมรอดูคลิปหน้าว่าผมจะเอาเลนส์ตัวไหนมาทดสอบให้ดูนะครับทดสอบการโฟกัสนะครับผมว่า ในการงานวิดีโอเนี่ยในงานวิดีโอเนี่ยก็มันเหมาะสมที่จะเอาไปใช้งานไหมเลนส์ที่ผม นำมาทดสอบให้เพื่อนดูก็จะ บางตัวก็จะใหม่บางตัวก็จะเก่านะครับโอเควันนี้ผมลาไปก่อนนะครับแบตหมดแล้วกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บสีแดงนะครับผมบ๊ายบาย